สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTAV นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันในโหมดออฟไลน์เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ผมมี mod รถอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมานำเสนอนะครับ ก็ในช่วงที่ผ่านมานะฮะ ก็มีน้องๆ ขอ request กันเข้ามาเยอะมากสำหรับรถ Ford Mustang นะครับ วันนี้พอดีว่ามี mod ตัวใหม่ออกมาสดๆ ร้อนๆเลยนะฮะ ผมก็เลยนำมาแต่งให้ได้ดูกัน ทบยอดให้ดูทีเดียวเลยนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้นะฮะที่ผมเอามาเล่นในวันนี้มันมีชื่อรุ่นว่า Ford Mustang GT นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมของปี สองพันสิบห้า นะครับ ดูรูปทรงงาน mod เขาซะก่อน เนียบมากครับ เหมือนของจริงเป๊ะๆเลยนะฮะ ถอดแบบมาทุกรายละเอียดเลย ล้อด้านข้างนี่ยางมิชลินด้วยนะครับ มีคำว่า Mustang อยู่ด้วยนะฮะ ด้านหน้าดีสวยมากนะครับ มีไอตัวม้าวิ่งอยู่ตรงกระจังหน้าด้วยนะครับ กระจังนี่จะออกแนวเหลี่ยมๆนิดนึง แหมสวยจริงครับ เนียบมาก เดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่า ดูซิด้านในนี่จะเนียบขนาดไหนฮะ ว้าฟังเสียงสตาร์ท ลั่นมาก อ๋อ แหมเสียงเครื่องนี่แบบว่า muscle car ขนาดแท้ครับ อ๋อรู้สึกว่าเรือนไมล์เท่าที่ผมอ่านนะครับ รู้สึกว่าเขาจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากพวกอากาศยานนะฮะ หน้าปัดที่เป็นเรือนไมล์คู่ แล้วก็มีตัววัดอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ด้านด้านตรงคอนโซลนะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นสองประตูนะฮะ แต่ว่าด้านหลังนี่มีที่นั่งด้วย สี่ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวดูฝากระโปรงด้านในตัวรถกันหน่อยดีกว่า มีอะไรซ่อนอยู่บ้างครับ อ่า มาดูเครื่องยนต์กัน อือหือ สวยงามครับผม เก็บรายละเอียดยันห้องเครื่องด้านในนะฮะ ท่อนี่เริ่มเทิมเลย บอส สามศูนย์สอง นะฮะ แม่เนียบจริง ไปดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนี่เขาซ่อนอะไรไว้ ด้านหลังก็จะเป็นพวกลำโพงนะฮะ โอ้โห เต็มไปหมดเลย แม่เจ๋งจริง ชักอยากจะเอาไปแต่งไวๆแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปเทสรถกันก่อนอย่างแรกครับผม แม่ถูกใจเสียงเครื่องฮะ บึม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 มา <laughs> มาเดี๋ยวเรามา test ความเร็วทางตรง stunt jump กันหน่อยดีกว่ามาดูซิว่าจะเร็วแรงขนาดไหนฮะ อันนี้คือเดิมๆนะครับผมยังไม่ได้แต่งอะไรนะฮะอันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไปดูกันครับสาม สอง หนึ่งไปครับผมยกล้อออกตัวไปก่อนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แรงเกินฮะเวลายกล้อ โอเคไปครับ วู้ฮู้ ลบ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  โอเคสตัน วู้ฮู้ โอ้โห มัสแตงบินได้อย่างเท่ ว้าวรอดไหมฮะ รอดไหมจังหวะนี้ โอ้โหสวยงามครับ แดะ <laughs> โอ้โห สวยงาม stunt jump แม่
What brings you in today?
Mustang จี ที นะครับคันนี้ใน mod นี่เขาจัดให้อยู่ในโหมดของรถสปอร์ตนะครับมาถึงก็อ้าววันนี้ไม่ต้องซ่อมฮะ <laughs> วันนี้ไม่ต้องซ่อมนะครับเป็นประวัติการแต่ง armor ไปก่อนครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เบรกครับผม ระดับรถแข่งอันนี้ bumper ครับ อ่ะจุดโช bumper แต่งได้ด้วย อ่าเจ๋งไปเลย อันนี้แบบยังไม่ได้แต่งนะฮะอันนี้แบบแต่งโอ้โหเปลี่ยนไปอีกลุคนึงเลย แต่ตาม้ายังอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ก็มีอะไรด้านข้างด้วยอ่ะจัดไปไหนๆเขาก็ทำมาให้แต่งแล้วนะฮะเราก็ต้องใส่ไป โอเคแล้วก็มาที่ด้านหลังครับ โอ้โห ด้านหลังนี่เป็นของแต่งของมันเลยนะครับ อ้อ Tail Light Cover and Splitter เฮ้ยเจ๋งเว้ย มาจัดไป
You got great taste.
โอเคแล้วก็มาที่แชสซีครับแชสซีก็จะเป็นพวกไอโครง roll bar ด้านในนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อ เบาะเปลี่ยนลายด้วยนี่นะอันนี้อันนี้ของเดิมนะครับ อันนี้ของเดิมแล้วก็พอแต่งอันนี้ก็จะมี roll bar เพิ่มเข้ามาแต่ถ้าอันนี้จะเปลี่ยนเบาะด้วยนะครับ Shelby Seat แล้วก็อันนี้เป็น Shelby Seat บวก roll bar จัดไป แล้วก็ Engine ครับเครื่องยนต์มีผลเวลาออกตัวนะครับแล้วก็อันนี้ท่อไอเสียฮะ ว้า โอ้โห จัดไปท่อโคมครับผมแล้วก็ hood ครับ โอ้โหทำไมมันแต่งได้เยอะจัง โอ้โห ว้าวอันนี้แบบว่าแบบใสฮะโชว์เครื่อง hood E hood F โอ้โหเจ๋งเว้ย อุ้ยอันนี้ <laughs> ทำไมมันนูนอย่างนี้ เออ อ๋อ อันนี้เอาเครื่องมาไว้ด้านบนได้ด้วย Charger Electronic Fuel Injection โอ้ Supercharger ครับ โอ้โห สุดยอดครับ คือตั้งแต่แต่งรถลง mod มาผมว่าคันนี้มันเป็นคันที่แต่งฝากระโปรงได้โคตรเยอะฮะ เออ สวยๆหลายอันเลยอ่ะ อันนี้ผมว่าแล้วแต่ชอบนะ แต่ผมจะเอาอันที่มัน top สุดละกัน น่าจะเป็นอันนี้นะครับ Supercharger อันนี้ก็สวยนะ โอเค จัดไป แต่ครับ แต่ไม่แต่งนะครับ ข้ามไป แล้วก็ไฟหน้าซีนอนครับผม อันนี้ไฟซีนอนใต้ท้องรถ แล้วก็ Neon Color ครับ Neon Color เอาสีไม่ต้องเข้มมากดีกว่า เอา mint green กำลังดี แล้วก็เพจครับ ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนไม่มีนะครับ คันนี้ อันนี้ respray ครับ respray แต่งได้สองสีนะครับ วันนี้ผมอยากแต่งสีทอง วันนี้อยากแต่งสีทอง แต่เดี๋ยวเราจะดูสีอื่นกันก่อน โอ้ สวยหลายสีครับ โอ้ ส้มก็สวยนะ Bright Orange แป้ถ้าเลือกสีนี่ผมว่านั่งเลือกกันทั้งวันนะฮะ มันสวยคนละแบบนะครับ แต่ว่าผมตั้งใจมาแล้วอยากแต่งทองอ๋อทองไหนดี Pure Gold กับ Brush Gold เอา Brush Gold ดีกว่า จัดไปครับผม แล้วก็ Secondary คือส่วนไหนครับ อ๋อ Secondary โอ้โห เปลี่ยนทั้งตัวรถเลยนะฮะ ทองอะไรดีอะมาลองดูโหมด metal ครับ ไหนลองดูทองล้วนสิ อ๋อ เจ๋งเหมือนกัน ทองล้วน เอาเป็นทอง Pure Gold แล้วกัน โอเค จัดไปแม่ทองทั้งคันฮะยังกับรถไอ้นี่เศรษฐีดูไบ โอเค แล้วก็มาที่ roof ครับ roof คือบริเวณหลังคานะครับ มาดูซิแต่งอะไรได้บ้าง โอ้ มีหงอนด้วย มีหงอน roof hood black นะครับ roof hood color อ่า อันนี้เอา combine black เอา combine color เอาดำดีกว่า จัดไปครับ เอา combine black นะฮะ แล้วก็ skirt ครับ skirt โอเค มีด้านข้างเพิ่มขึ้นมา แล้วก็สปอยเลอร์ครับ โอ้โห มาแต่งแบบจัดเต็มจริงๆคันนี้ มา เริ่มเหมือนรถหุ่นยนต์เข้าไปทุกทีฮะ อันนี้แบบ G แบบ G จะโค้งๆหน่อยจัดไปครับผม แล้วก็ suspension ครับ โหลดเตี้ย ปึ๊บ อ่า เอาเตี้ยๆเลย แล้วก็ transmission ระบบเกียร์ครับ เทอร์โบ wheel มาล้อมาดูล้อกัน ลองใส่ high-end ไปก่อน อุ้ยแม็กอันนี้เจ๋งอะ โอ บี อาร์ เอส ว้าสวยหลายอันล้อดำมาล้อดำเข้าป่ะ แต่ว่าล้อเดิมผมว่ามันมันสวยอยู่แล้วนะมันมีคำว่ามัสแตงมีมิชลินด้วยนะ ล้อเดิมสวยกว่าเพราะฉะนั้นข้ามไปนะครับไม่ยุ่งกับมัน wheel color แต่งไม่ได้ ยาง ยางกันกระสุนควันเอาควันสี เขียวๆและกัน green tire smoke ครับ แล้วก็ window อันนี้กระจกอ่า ดำปิดปีเลยแต่ว่าดำมากๆเดี๋ยวเวลาขับ First Person มองไม่เห็นนะฮะเพราะฉะนั้นเอาใสเหมือนเดิมดีแล้วนะครับโอเค แต่งได้ประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าของแต่งนี่โคตรเยอะครับเยอะมากนะฮะแล้วสวยๆทั้งนั้นเลยเขาตั้งใจทำมากมอดนี้ไปดูด้านนอกกันครับผม ว้า ออกมาก็ รู้สึกว่าจะเป็นเวลาเย็นๆนะครับแดดไม่มีเดี๋ยวปรับแดดมาก่อน โอเคเป็นไง อ๋อรถเศรษฐีดูไบอ๋อ แม่อารามจริง <laughs> รถทองคำฮะ ไปฮะเดี๋ยวไปแว้นกัน โอ้ เบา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  เบาครับเบาแม่ ออกจากอู่มานี่ก็รู้สึกว่าจะแรงครับคุมไม่ค่อยจะอยู่ โอเค มาซัดกันหน่อย โอ้โหน้ำแตก <laughs> อย่าไปอย่าไป
Woo, too close.
มาแรงใช้ได้ครับผม โอเคครับสำหรับรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเจ้า Ford Mustang จี ที สองพันสิบห้า คันนี้หลังจากแต่งเต็มเสร็จเรียบร้อยเนี่ยความเร็วที่ทำได้จะออกมาเร็วแรงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยฮะผมจะไม่เบิร์นนะครับเดี๋ยวเราขับธรรมดาอ่ะไปครับสาม สอง หนึ่ง ว้าออกตัวล้อฟรีเล็กน้อยครับผม อย่าไปฮะตอนนี้เกียร์สามความเร็วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่หนึ่งร้อยแปดครับหนึ่งร้อยเก้า ตอนนี้เกียร์สามอยู่นะครับ ค้างที่เกียร์สามยาวนะครับความเร็วแตะไปที่สองร้อยนะครับอือหือ อือหือ <laughs> เกียร์ไม่ยอมขึ้นนะครับค้างอยู่ที่สามแม่ ช่วงนี้เดี๋ยวมาทดสอบความเร็วทางตรงซัดยาวๆกันดูครับว่าในทางไกลเนี่ย Ford Mustang จี ที จะทำความเร็วได้มากกว่าทางแดกเมื่อกี้หรือเปล่านะครับโอเคไปดูกันเลยครับสาม สอง หนึ่งไปฮะ ออกตัวยกล้อไปก่อนนะครับเดี๋ยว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  <laughs> ยกล้อทีไรนี่น่าจะทิ่มทุกทีฮะ ไปครับผมซัดยาว โอเค เกียร์ขึ้นไหมครับเมื่อกี้ทางทางสั้นนี่เกียร์ค้างอยู่ที่เกียร์สามนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในชีวิตจริงเจ้าคันนี้มีกี่เกียร์นะครับ โอเค ตอนนี้ตัดขึ้นเกียร์สี่ครับ สองร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โอเค ยาวไปฮะ ว่าขับมันจริงฮะ เสียงนี่แบบว่า นั่นฮะ เหยียบเพลินเลยแบบนี้ ยาวไปครับผม ตอนนี้ สองร้อย นะครับ ยังอยู่ราวๆ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เอ้ย โอ้โหย ไม่หันมองด้านข้างหน่อยนึงชนเลย แซงซ้ายครับ แซงไป ซัดยาว แม่อารมณ์แบบเด็กแว้นเลยฮะ แว้นรถ แว้นรถ มาดู first person กันบ้างครับผม โอ้โห ข้างในเสียงลั่น สองร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เฮ้ย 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 อย่าไปชนเขานะเว้ย ยาวไปครับผม โอ้ แม่รู้สึกว่าจะเร็วได้ประมาณที่ สองร้อย นะครับ น่าจะไม่มากไปกว่านี้แล้วนะครับ อันนี้ทางตรงซัดยาวนะฮะ มาเร่งอีกรอบนึงครับ ตอนนี้ลงเนินพุ่งไปถึงประมาณ สองร้อย สองร้อยสามสิบ ไหมครับ สองร้อย เกือบเกือบ สองร้อยสามสิบ นะครับ โอเค น่าจะได้ความเร็วที่แท้จริงของมันนะครับ ว้า สุดยอดเลย
Shit, all the itch.
อ๋อ ดิฟหน่อย ดิฟหน่อย <laughs> มาเดี๋ยวมาแวะเล่น stunt jump ตรงนี้นิดนึงครับผม โอเค มาครับ สาม สอง หนึ่ง ติดเทอร์โบไป วู้ฮู้ <laughs> มาบิน มาบิน เฮ้ย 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 เสา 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 <laughs> แม่ ม้าบินไปล่อเสาไฟฟ้าซะแล้ว เออ เอาละฮะคุณผู้ชม สำหรับรอบนี้นะ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนสีรถให้ออกเป็นโทนแสบดากนะครับ ชมพูเหลือง โทนสีนี่แบบว่าหวานแหววแต๋วจ๋ามากๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้า Ford Mustang GT คันนี้พอมาอยู่บนแรมป์ที่สูงที่สุดในเกมนะฮะ มันจะทำความเร็วได้ขนาดไหนครับผม ไปเลยฮะ สาม สอง หนึ่ง วู้ฮู้ <laughs> มียกล้อเล็กน้อย โอเค กระโจนลงแลมไปเลยครับซัดยาว โอ้ ตอนนี้ความเร็วไปที่ประมาณ สามร้อยนะครับเกียร์ห้า สามร้อยกว่าครับผม โอเคยาวไปครับ ความเร็วตอนนี้แตะที่เกียร์เจ็ดนะฮะสามร้อยยี่สิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับติดเทอร์โบช่วยไปนิดนึงแต่สี่ร้อยครับผมไปเลยฮะบินสาม สอง หนึ่ง <laughs> โอ้โหยาวยาวยาว <laughs> ติดเทอร์โบช่วยไปหน่อย โอ้โห <laughs> เร็วแรงแซงทะลุบอลลูน โอ้ เป็นไงเป็นไงขับกลางอากาศนี่ <laughs> ล่วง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  <laughs> เฮ้ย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  อืมยังอยู่นะแม่ <laughs> สำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบ สนามแดกกันบ้างดีกว่าฮะมาดูซิว่า Ford Mustang พอประกบกับรถรุ่นอื่นนี่จะเร็วแรงขนาดไหนอ้าวเขาออกตัวกันแล้วครับผม คงไม่ต้องรอฮะแซงเลยดีกว่าครับแบบนี้ <laughs> ไม่ต้องรอปล่อยตัวฮะโอ้โหรู้สึกว่าจะเจอคู่ต่อสู้แบบ ไม่สมน้ำสมเนื้อครับ นี่ขนาดอ่อยให้แล้วเนี่ยอ่อยให้แล้วเนี่ยแซงไหมล่ะ เฮ้ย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  แม่ ชนะใสๆครับผม รอบนี้มาดูมัดแตงออฟโรดกันบ้างครับมาลุยทางฝุ่นกันหน่อย แหมสังเกตสีรถนะครับเมื่อกี้ไปแอบเปลี่ยนใหม่อีกรอบนึงรอบนี้มาแบบว่า เหลืองๆฟ้าๆโอเคยาวไป โอ้โหทางฝุ่นนี่ลุยมันใช้ได้ครับ อ๋อ กระโดดกระโดด ช่วงล่างนี่ยังใช้ได้อยู่ครับคือไม่กระดอนนะฮะปกติเวลาโหลดรถเตี้ยๆมาแล้วมีหลายคันที่มันกระดอนนะฮะ แต่คันนี้ซัดยาวครับผม โอ้ ยังเหนียวแน่นหนึบอยู่ครับยาวไปยาวไป ว้าวใช้ได้ครับผม ด้านหน้าข้ามสะพานครับ อ่า นี่ไต่รางไต่รางมัดแตงไต่ราง อ๋อไง ยาวไปครับผม <laughs> มัดแตงวิ่งบนรางฮะ ยาวไปยาวไป เข้าอุโมงค์ครับ โอเคเปิดไฟเปิดไฟสองทาง ว้าวสวยงามครับผม วู้ อย่าไปอย่าไป ตรงนี้ทางตรงครับติดเทอร์โบช่วยไปครับ ยาวไป โอ้โหเร็วแรงฮะ ซัดยาว หักเลี้ยวหักเลี้ยวโอ้โห แม่ช่วงล่างนี่ของเขาดีจริงฮะ ยาวไปครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ โอเค ช่วงนี้ตรงยาวครับผมยาวอย่างเดียวฮะวู้ อย่าไปอย่าไปยังหนึบอยู่ยังหนึบอยู่โอเค ทางดีๆมีไม่วิ่งฮะต้องไต่ทางรถไฟ อย่าไป <laughs> ข้างหน้ามีบินข้างหน้ามีบิน วู้ <laughs> ติดเทอร์โบไปว้าว มาแตงตีลังกาโอ้เฮ้ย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 ถนนถนนถนน แด่ เอาละฮะคุณผู้ชมสำหรับรอบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเจ้ารถคันนี้นะครับความพิเศษที่ผมว่าเนี่ยมันต้องดูในเวลากลางคืนนะครับก็จะสังเกตได้ว่า บริเวณสีที่สองนะครับมันจะเรืองแสงรอบคันรถเลยนะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะฮะ secondary color นะครับผมจะใช้สีพิเศษนะฮะลองสีขาวดูนี่ฮะ สังเกตว่ามันเปลี่ยนรอบคันเลยนะฮะบริเวณลำโพงแล้วก็หลังคา แล้วก็บริเวณห้องโดยสารพวกนี้จะถูกเปลี่ยนสีทั้งหมดเลยนะครับถ้าเป็นสีดำก็จะมองไม่เห็นนะฮะอันนี้สีน้ำเงินนะ สีเขียวครับ อันนี้เขียว lime green สีเหลือง Golden Shower Orange Red Tony Pink Hot Pink อ่ามันเปลี่ยนหมดเลยนะครับเนี่ย โดยเฉพาะห้องโดยสารนี่สวยมาก Purple อ่า Black Light นะครับ ป้าสุดยอดเลยก็เรียกได้ว่าเขา เก็บรายละเอียดมาได้เจ๋งมากนะฮะรอบคันจริงๆ เอา lime green ดีกว่าแม่เขียวแสบดาก มาไหนมาซิ่งกันหน่อยตอนกลางคืน อ่าแต่ว่าไอ้ตรงด้านหลังนี่ผมต้องถอดสปอยเลอร์ออกนะครับถ้าเกิดว่าใส่สปอยเลอร์อยู่เนี่ยมันจะเปิดฝากระโปรงด้านหลังไม่ได้นะฮะมาดู First Person กันหน่อยครับผมนี่
Man, you got off lucky, homie.
<laughs> เขียวแสบดาก โอเคซัดยาวฮะ อ๋อ เปิดประตูขับด้วยฮะ รับลม รับลม <laughs> รับลม ยาวไป ยาวไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ประตูปิดเอง อ๋อ เป็นไง อ๋อ สวยงาม เจ๋งไปเลย วู้ฮู้ เลี้ยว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  อ่า มีเฉี่ยวชนเล็กน้อยครับผม ว้าว ยาวไป ยาวไป เฮ้ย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  ประตู ประตู <laughs> ประตูหลุดนะฮะ แม่ วู้ฮู้ <laughs> มีปาดเล็กน้อยนะครับ โอ้ ชน แม่เข้าซองเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับ สำหรับ mod ของรถ Ford Mustang GT สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้ก็หลังจากลองแต่งลองขับดูนี่ขอบอกว่าเป็น mod ที่ออกแบบมาได้ดีมากนะครับ คือเก็บรายละเอียดต่างๆนี่ครบถ้วนทีเดียวนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือของแต่งเนี่ยเยอะมากนะครับ เจ้า mod คันนี้เป็นแบบ add-on ด้วยนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เอาละฮะ ช่วงนี้ก็ส่งท้ายกันด้วยพลังที่หลายคนรอคอยนะฮะ Ghost Rider นั่นเอง มาเลย แปลงร่าง มาดูซิว่า Ford Mustang ผสมกับพลังของ Ghost Rider ออกมานี่จะเร็วแรงขนาดไหนนะครับ <laughs> ไฟลุก มา ไปซิ่งกันเลยฮะ บึ้มบึ้ม บึ้มบึ้มบึ้ม มา เข้ามาเข้ามา ไอ้เจ้าพวกกระจอยร่อย อย่าอยู่เลย ดีแดว <laughs> ไม่กระเด็นเหรอ <laughs> ดีแหละ ดีแหละ เป็นไง จำไว้อย่าซ่ากับข้า <laughs> โอ้โห โอ้โห กระเด็น กระเด็นให้หมด <laughs> ชนยับครับผม โอ้ย ความความ ยาวไป ยาวไป โอ้โห โอ้โห <laughs> ชนแหลกครับผม